มีทูลงแข่งขันด้วยนะครับ
เอาครับทิ้งมาทางขวาบอลถึงสัสลักเจอกับเควิน สัสลักจี้เลยครับสัสลัก หักข้อมาตรงนี้ได้จริง1-0เอาเรียบร้อยสิครับโอ้โหบอลฉลับครับแล้วก็เป็น 1-0 ครับ ตอนแรกเหมือนจะไม่เข้าครับบอลชนเสาแต่ว่าได้เหลี่ยมในครับบุรีรัมย์บุกมานำที่แพสเตเดียม 1-0 แล้วครับ
เป็นสุภชัยเจเด็ดนะครับมาทำประตูได้ในนาทีที่10นะครับดูครับบอลจากหลังนะครับนี่โยนมา เดี๋ยวต้องเช็ค VR ด้วยนะครับว่าจังหวะสัสลักษณ์นี่จะล้ำหน้าหรือเปล่าครับแต่ว่าดูจังหวะนี้ครับ เนี่ยครับพยายามโยกหลบแล้วก็ หลบเควินไปได้แล้วจ่ายมานะครับแล้วจังหวะยิงของสุภชัยถือว่ายิงได้ดีเลยครับนี่ครับหักมาไม่มีตัวบล็อกแล้วนะครับแต่ก็ยิงได้ดีบอลไปชนเสากระดอนเข้า ตัดข่ายไปเลยครับ
เควินนี่ปล่อยให้สัสลักได้เปิดนะครับแล้ว สุภชัยเนี่ยดึงตัวเองถอยมาจากตัวประกบนะครับทำให้ก็มีพื้นที่เปิดโล่งนะครับเหมือนจะเช็คเรียบร้อยเหมือนจะเคลียร์ครับแล้วครับเป็น 1-0 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทีมเยือนได้เฮก่อน ถือว่านำเร็วเลยนะครับตั้งแต่นาที10ของการแข่งขัน